ด่วน ปูมัณฑนาเอาจริง แจ้งความหนุ่มกรรชัยกับทนายแก้ว ฐานหมิ่นประมาทในรายการโหนกระแส ปูมัณฑนาหิมทองคำอดีตนักแสดงชื่อดัง ที่เคยเป็นนายเอกละครหลังข่าวของช่อง7สี และอดีตรองนางสาวไทยอันดับ 2 ปี 2535 ออกมาขยับตัวทางกฎหมายอย่างจริงจัง หลังจากเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 14:30 น.เพื่อร้องขอความเป็นธรรมและดำเนินคดีต่อนายมนชัยจงไกรรัตนกุลหรือทนายแก้ว นายภูดิตกำเนิดพลอยหรือหนุ่มกรรชัย และบริษัทดีคืนดีวันจำกัด ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่ถูกนำเสนอในรายการโหนกระแส เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2568 ปูมัณฑนาระบุว่า ในรายการดังกล่าว ทนายแก้วซึ่งเคยเป็นทนายของเธอ ได้ออกมาพูดในลักษณะที่ทำให้เธอได้รับความเสียหาย โดยกล่าวหาว่าเธอว่าจ้างให้ทนายแก้วไปโบบาสหรือพูดโจมตีบุคคลอื่นผ่านสื่อ ซึ่งเธอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงและเป็นการกล่าวหาในลักษณะที่ทำให้สังคมเข้าใจผิด ทั้งยังส่งผลให้เธอถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชังและเสียชื่อเสียงอย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่หนุ่มกรรชัยซึ่งเป็นพิธีกรของรายการ ได้มีส่วนในการนำเสนอเรื่องนี้โดยไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดีเสียก่อน ทำให้ข้อมูลที่ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นส่งผลกระทบต่อเธอโดยตรง ไม่เพียงแต่บุคคลที่ถูกกล่าวหาทั้งสองรายเท่านั้น แต่รวมไปถึงบริษัทดีคืนดีวันจำกัดซึ่งเป็นผู้ผลิตรายการก็ถูกดำเนินคดีด้วย เนื่องจากมีส่วนในการเผยแพร่ข้อมูลที่ทำให้เธอเสียหาย ปูมัณฑนาเปิดเผยเพิ่มเติมว่า สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เธอตัดสินใจเลิกสัญญากับทนายแก้ว ไม่ใช่เพราะเธอว่าจ้างให้ไปด่าคนอื่นออกสื่อ แต่เป็นเพราะเธอพบว่า ทนายแก้วได้จัดทำเอกสารขอเลื่อนคดีที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง และเธอเกรงว่าเอกสารดังกล่าวอาจทำให้เธอถูกดำเนินคดีฐานแจ้งความเท็จ หรืออาจนำไปสู่การถูกออกหมายจับ เธออธิบายว่า ในความเป็นจริงแล้ว เธอมีอาการเครียดจนต้องเข้าโรงพยาบาล แต่ในเอกสารที่ทนายแก้วทำขึ้นนั้นกลับระบุว่า เธอเลื่อนคดีเพราะต้องเดินทางไปเยี่ยมญาติที่ป่วยที่ต่างจังหวัด ซึ่งไม่เป็นความจริง และเธอมองว่าเป็นการจัดทำเอกสารที่อาจเข้าข่ายเป็นเอกสารเท็จ นอกจากนี้ปูมัณฑนายังเปิดเผยอีกว่า ทนายแก้วได้มีการหักเงินของเธอจำนวน 50,000 บาท โดยอ้างว่าเป็นค่าดำเนินการจัดทำเอกสารดังกล่าว ซึ่งเธอมองว่าเป็นเงินที่เธอไม่ควรต้องจ่าย เนื่องจากเอกสารที่ทำขึ้นนั้นไม่ตรงกับความเป็นจริง อย่างไรก็ตาม เธอไม่ได้ต้องการที่จะเรียกเงินจำนวนนี้คืน แต่เธอต้องการออกมาเตือนสังคมว่า การว่าจ้างทนายความจำเป็นต้องมีข้อตกลงที่ชัดเจน และควรทำเป็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในภายหลัง เธอย้ำว่าการจ้างทนายความไม่ควรเป็นเรื่องของความไว้วางใจเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมีการตรวจสอบรายละเอียดให้รอบคอบก่อนเสมอ การที่ปูมัณฑนาตัดสินใจแจ้งความครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ต้องการปกป้องชื่อเสียงของตนเอง แต่ยังต้องการให้เป็นกรณีตัวอย่างแก่สังคม เกี่ยวกับบทบาทของทนายความและสื่อมวลชน ซึ่งเธอมองว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในการนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้อง ไม่ควรมีการนำเสนอข่าวที่อาจทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใด ได้รับความเสียหายโดยปราศจากการตรวจสอบที่ดีพอ เธอเน้นย้ำว่า กรณีของเธอแสดงให้เห็นถึงอันตรายของการเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดพลาด ซึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตและชื่อเสียงของบุคคลได้อย่างรุนแรง ปูมัณฑนายังกล่าวถึงอดีตของเธอว่า เธอเคยเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับในสังคม เคยได้รับตำแหน่งรองนางสาวไทยอันดับ2และได้รับเกียรติให้เดินแบบชุดไทยจักรีหน้าพระพักตร์รัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ซึ่งเป็นเกียรติประวัติที่เธอภาคภูมิใจอย่างยิ่ง นอกจากนี้ เธอยังมีผลงานในวงการบันเทิงมาอย่างต่อเนื่อง เคยเป็นนางเอกละครช่อง7 และภายหลังแต่งงานกับสามี ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งสำคัญในภาครัฐ เช่นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และอดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตวังทองหลาง เธอมองว่าการที่เธอถูกพาดพิงในลักษณะที่เป็นการกล่าวหาเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ และเธอจำเป็นต้องปกป้องชื่อเสียงของตนเองและครอบครัว ปูมัณฑนาระบุว่า การที่เธอถูกกล่าวหาว่าให้ทนายไปด่าคนอื่นออกสื่อ เป็นเรื่องที่ไร้เหตุผลและไม่สมเหตุสมผลอย่างสิ้นเชิง เพราะไม่มีใครที่ว่าจ้างทนายความเพียงเพื่อให้ไปทำเช่นนั้น โดยเฉพาะเมื่อเป็นทนายที่มีชื่อเสียง การกล่าวหาในลักษณะดังกล่าวจึงเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริง และเธอเชื่อว่าหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในขณะที่มีการว่าจ้างทนายแก้ว สามารถเป็นพยานยืนยันให้กับเธอได้ว่า เรื่องที่ถูกกล่าวหานั้นไม่เป็นความจริง เธอยังตั้งข้อสังเกตว่า การที่เรื่องราวนี้ถูกนำมาเผยแพร่ผ่านรายการโทรทัศน์ ในลักษณะที่ไม่ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างรอบคอบ อาจเป็นการละเมิดสิทธิของเธอในฐานะบุคคลหนึ่ง ที่ได้รับผลกระทบจากการนำเสนอข่าวโดยปราศจากความเป็นธรรม เธอเชื่อว่าคดีนี้จะเป็นที่สนใจของสังคม และเธอหวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย เธอย้ำว่าเธอไม่ได้ต้องการให้เรื่องนี้กลายเป็นเพียงกระแสดราม่าที่ถูกพูดถึงเพียงชั่วคราว แต่เธอต้องการให้เป็นกรณีศึกษาถึงความรับผิดชอบของทนายความ และบทบาทของสื่อมวลชนในการนำเสนอข้อมูลที่มีความถูกต้องรอบด้าน เพราะผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเผยแพร่ข่าวที่ผิดพลาดนั้น อาจทำลายชื่อเสียงของบุคคลได้อย่างไม่มีวันกลับคืนมา ขณะนี้สังคมกำลังจับตามองว่า คดีนี้จะมีบทสรุปอย่างไร และหนุ่มกรรชัยรวมถึงทนายแก้ว จะออกมาแสดงจุดยืนหรือมีการตอบโต้ในลักษณะใดบ้าง อย่างไรก็ตาม ปูมัณฑนายืนยันว่าการเดินหน้าแจ้งความครั้งนี้ เป็นการแสดงออกถึงความตั้งใจจริงของเธอในการปกป้องสิทธิ์ของตนเอง และเธอจะไม่ยอมให้ใครกล่าวหาหรือทำลายชื่อเสียงของเธอ โดยที่ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน